ตามรอยธรรมในกระแสแห่งกาลตอนที่ 31 ศาสนาบาไฮ เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำพาทุกท่านเดินทางสู่ดินแดนเปอร์เซียในศตวรรษที่ 19 พบกับศาสนาบาไฮ สารจากทูตสวรรค์สู่เอกภาพแห่งมนุษยชาติ เพื่อทำความเข้าใจในศาสนาที่ประกาศตนว่าเป็นบทสรุป และเป็นความสมบูรณ์พร้อมของทุกศาสนาที่เคยมีมา กระแสแห่งกาลได้นำพาเรามาสู่ช่วงปีคริสตศักราชที่ 1844 และต่อเนื่องมาถึงปี 1863 เป็นยุคสมัยที่เกิดขึ้นหลังการก่อตั้งนิกายมอร์มอนและเทนริเคียวเล็กน้อย อะไรคือเหตุปัจจัยที่ทำให้ศาสนาบาไฮถือกำเนิดขึ้น คำตอบนั้นมีรากเหง้ามาจากความเชื่อเรื่องพระเมสสิยาของอิสลามนิกายชีอะห์ ชาวชีอะห์เชื่อว่าอิหม่ามที่ 12 ได้ซ่อนเร้นกาย และจะกลับมาปรากฏอีกครั้งในยุคสุดท้าย ในฐานะมักดีหรือผู้ชี้นำ ความเชื่ออันแรงกล้านี้ได้ก่อให้เกิดขบวนการบาบี ที่นำโดยบุรุษหนุ่มนามว่าพระบ๊อบ ผู้ซึ่งในปี 1844 ได้ประกาศตนว่าเป็นประตูที่จะนำไปสู่การมาของศาสดาองค์ใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่า ขบวนการของพระบ๊อบได้ถูกปราบปรามอย่างโหดเหี้ยม และตัวท่านเองก็ถูกประหารชีวิต แต่คำทำนายของท่านได้กลายเป็นเหตุปัจจัยที่จุดประกายความหวังครั้งใหม่ 19 ปีต่อมา ในปี 1863 หนึ่งในสาวกของท่านคือพระบหาอุลลาห์ได้ประกาศว่าพระองค์นี่แหละ คือศาสดาที่พระบ๊อบได้ทำนายไว้ เป็นผู้ที่พระเจ้าจะทรงสำแดง และเป็นผู้ที่ถูกส่งมา เพื่อสถาปนายุคใหม่ แห่งสันติภาพและความเป็นหนึ่งเดียวกันของโลก นี่คือจุดกำเนิดที่แท้จริงของศาสนาบาไฮ หัวใจของศาสนาบาไฮคือหลักการเรื่องการสำแดงตนอย่างต่อเนื่องของพระเจ้า พวกเขาเชื่อว่าพระเจ้ามีเพียงองค์เดียว และพระองค์ได้ทรงส่งผู้สำแดงตน หรือศาสดามายังโลกในทุกยุคทุกสมัย เพื่อสั่งสอนมนุษย์ให้เหมาะสมกับระดับพัฒนาการในยุคนั้นๆ อับราฮัม พระกฤษณะ โมเสส พระพุทธเจ้า พระเยซู และนบีมูฮัมหมัด ล้วนเป็นผู้สำแดงตนที่มาจากพระเจ้าองค์เดียวกัน คำสอนของท่านเหล่านี้จึงไม่ได้ขัดแย้งกัน หากแต่เป็นบทเรียนที่ต่อเนื่องกัน และบัดนี้ในยุคที่มนุษยชาติกำลังจะบรรลุนิติภาวะ พระบาฮาอุลลาห์คือผู้ที่นำบทเรียนสำหรับระดับมหาวิทยาลัยมามอบให้ ปลายทางสูงสุดของศาสนาบาไฮ จึงไม่ใช่การหลุดพ้นจากโลก หากแต่การสร้างอาณาจักรของพระเจ้า ให้เกิดขึ้นจริงบนดิน เป็นการสถาปนาระเบียบโลกใหม่ ที่ซึ่งสงครามได้หมดสิ้นไป ความเกลียดชังทางเชื้อชาติและศาสนาได้สลายตัว วิทยาศาสตร์และศาสนาเดินเคียงคู่กัน และมีรัฐบาลโลกที่คอยดูแลความยุติธรรมให้กับทุกชาติ ยานพาหนะคือการปฏิบัติตามหลักการแห่งเอกภาพ ทั้งเอกภาพของพระเจ้า เอกภาพของศาสนา และเอกภาพของมนุษยชาติ การอุบัติขึ้นของศาสนาบาไฮได้กลายเป็นเหตุปัจจัยสำคัญ ที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณแห่งยุคสมัย ที่โลกกำลังเชื่อมต่อกันมากขึ้น และผู้คนเริ่มแสวงหาความเป็นสากล ที่อยู่เหนือพรมแดนทางวัฒนธรรมและศาสนา เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการที่ความเชื่อเก่าได้ถูกตีความใหม่ เพื่อตอบสนองต่อความท้าทายของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไป ในขณะที่วิวรณ์แห่งเอกภาพกำลังก่อกำเนิดขึ้นในเปอร์เซีย ณ ถิ่นแดนอเมริกา การศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิลอย่างเข้มข้น ก็ได้นำไปสู่การก่อตั้งอีกหนึ่งกลุ่มความเชื่อ ที่จะเติบโตขึ้นเป็นองค์กรระดับโลก และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องการประกาศข่าวดีตามบ้านเรือน ในตอนต่อไป เราจะเดินทางกลับสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้ง เพื่อสำรวจการก่อกำเนิดของลัทธิพยานพระเยโฮวา เราจะไปติดตามเรื่องราวของชาลส์ เทส เรสเซล และการตีความคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์ ที่นำไปสู่การก่อตั้งกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์ไบเบิล ณ ช่วงทศวรรษ 1870 ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร